สำหรับใครนะครับที่กำลังหาวิธีการตั้งค่าให้ฟังเสียงเท้าชัดนะครับ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะฮะเป็นการตั้งค่าที่สามารถใช้ได้กับหูฟังนะครับ ขอแค่ว่าหูฟังคุณอะแยกซ้ายขวาได้นะครับ จะเป็นไงก็ติดตามรับชมกันได้เลยฮะ
I'll find you. Back in a flash.
ผมแดดเข้านะ
Dropping.
เต็มเลยไม่น่าเลยกู
Night night.
นะครับเอ่อในซ้ายสองตัวเลยครับนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ในซ้ายระวัง
Enemy kill. Take hold. Bring them down. Blocking sight.
Last player standing.
Three. My ult's ready.
One enemy remaining.
Four.
A.
โอ้ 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 บะบัมบะบัม Richmanshop ร้านบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม VALORANT บนเว็บไซต์มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman coin ใช้เป็นส่วนลดได้และบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้แถมพอยต์สะสมและมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richmanshop เท่านั้น สวัสดีครับ ผม NICKSOXD นะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้านี้ของผมเองก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการตั้งค่าให้ฟังเสียงเท้าได้ง่ายนะครับ ซึ่งสามารถใช้กับหูฟังทุกรุ่นได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีหูฟังแล้วแต่ไม่มีตัว sound card นะครับที่เหมือนว่าเล่น พับจี ครับที่แบบว่าทำให้เสียงฟังเสียงชัดขึ้นซ้ายขวา แต่ทีเนี้ยวาโลไม่ได้ฟังเสียงขนาดนั้น แต่มันก็มีฟังก์ชันหนึ่งที่ผมใช้แล้วเห็นผลมากๆเลยนะแล้วก็ใช้มาตลอดหลายปีด้วยนะใครที่ใช้หูฟังแบบว่าธรรมดาแบบว่าร้อยสองร้อยก็ทำได้ครับ ขอแค่ว่าหูฟังคุณอะแยกซ้ายขวาได้นะครับ โอเค มาที่ซ้ายล่างเลยนะครับ พิมพ์ไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็ตอนแรกมันจะเป็นหน้านี้ใช่ไหมนี่ตอนแรกจะเป็นหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนปรับมาเป็นอันนี้ก่อน อ่ะ อันที่สองนะครับ แล้วก็ไปที่อ่า นี่ครับ รูปหูฟัง เอ้ย รูปลำโพงนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมาที่ตัวหูฟังของทุกคนนะ แบบว่าจำไม่ได้ว่าหูฟังชื่ออะไรนะ ของผมใช้อันนี้ ดูง่ายๆครับ ขวาล่าง อ่ะ แล้วกดดู ถ้าคนฟังเสียงอยู่มันจะอยู่ขวาล่างเห็นไหมอันนี้มันคืออันนี้นะครับ แล้วก็กด double click ขึ้นมา แล้วก็มาที่อันนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ปรับอยู่ปกติอ่ะ มันจะปรับอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ มั้งผมไม่แน่ใจนะ ให้ทุกคนปรับมาเป็นที่ร้อยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ อันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับ ปกติบางทีมันปรับมาแบบ มันปรับมาไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับ บางทีมันปรับมา เจ็ดสิบ บ้างแล้วแต่เครื่องนะสำหรับใครที่ปรับร้อยอยู่แล้วนะครับ ก็โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แนะนำให้ปรับเป็นร้อยนะครับ อ่า จะเป็นประมาณนี้ อ่าเป็นประมาณนี้เลยนะครับแค่นี้แหละนะ ก็จะมาแชร์เทคนิคกันนะครับ เป็นการตั้งค่าหูฟังให้มันได้ยินซ้ายขวาชัดเจนมากขึ้นนะครับ เราจะได้รู้ว่าเออศัตรูมาฝั่งไหนซ้ายขวานะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน ก็ใครที่ชอบคลิปทริคแบบนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะ ใครที่อยากให้ผมสอนอะไรคอมเมนต์มาเลยครับผม จุ๊บๆ บ๊ายบาย มา